ครับ
สวัสดีครับวันนี้พบ
ช่องอาร์ตนะครับ
เออ
ก็ห่างหายไปนานก็ต้องขอโทษนะเพราะว่าเราไม่ค่อยจะว่าง เราไม่ค่อยจะว่าง เราไม่ค่อยจะว่าง แต่เรากลับมาแล้วเนี่ย เราจะมาแบบแกล้งให้มันสำเร็จเลย เราแกล้งสำเร็จแน่นอนเพราะว่าเป้าเราอยู่เรื่อง
ไม่ไม่รู้ตัวตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ยังไงก็สำเร็จกูบอกเลยคลิปนี้ยังไงก็สำเร็จแต่ว่าอาจคลิปอาจจะสั้น เพราะว่ามันแบบนี่แค่นิดๆหน่อยๆก็คืออันนี้ไม่ได้เมานะนี่อันนี้อันนี้โดมไม่ได้เมาไอ้โดมมันมันมาถึงมันมันง่วงมันนอน
อืม อืม
ไม่ได้เมาไอ้แค่ก็แค่แกล้งแบบเบาๆจะเอาลิปสติกเขียนหน้าเฉย
อืมไปเลยเหรอโอเคโอเคอุ้ย
รูปอะไรดีวะรูปอะไรดีวะ
แล้วแต่แล้วแต่
ตัวอะไรดีตัวอะไรดี วันนี้อะไรก็ได้ ว่ารูปอะไรกูละโอเคมันขึ้นมันขึ้น
มึงพูดที่อะไรกันวะเนี่ย
ใส่ซับใส่ซับ เงียบไหมเงียบ
ฮะ
เงียบ
แล้วแต่มึงอะ
วาดวาดรูปแม่งเลยวาดกล้วย ไอ้เหี้ยสัสอ๋อเก็บไม่ได้ เออนะ
สงสารมึง เอาเอาเอาลายมังกรเอาลายมังกร เดี๋ยวมึงวาดมึงวาดรูปสวยเอานี่ ตรงเนี้ยมันตื่นง่าย ใช่เหรอ อย่าเขียนอย่าเขียนนี่ ตรงนั้นดีแล้ว
เริ่มสนุกเริ่มสนุก ออก
ไปไปไปไอ้เหี้ย มึงเข้าใจไหม
หน้าแดงเหมือนท่านเป่าเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลย เฮ้ยไอ้โดมจะจะไปยัง มึงจะไปยัง
เฮดี้เห็นไหม
อุ้ยชิวอ้วก
จะเช้าแล้วไอ้เหี้ย
ก็คือเราเราก็จะไม่ไม่บอกมันเลย เราจะไม่บอกมันว่า
ไม่พูดถึงเลย
เออไม่พูดถึงเรื่องของมันจะมันจะเห็น
มึงต้องเดินตามหลังมันเดินตามนี้ใช่ไหมมันเจอใครมึงทำอย่างนี้นึกออกไหม
เออ เอ้ยไม่ตอนตอนเข้าห้องมึงเข้าก่อนก็ได้เอ้ยกูกูเข้าก่อนเลยมึงรู้จักมึงเข้าไปก่อนดีกว่า เออ เออ ถ้าถ่ายถ้าถ่ายได้ถ้าถ่ายได้เดี๋ยวถ่ายให้อีกถ้ากลับไปถึงแล้วมันถ่ายไม่ได้ก็แค่นี้เออก็ปิดคลิปไปไหม
ปิดไปเลย
ปิดไปก่อนปิดไปก่อนเผื่อเอาไปใช้ตอนหลังละถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องอาร์มนะครับแล้วก็ไปกด sub ช่อง ซี ซี พี House ด้วยช่องใหม่ช่องรวมกัน
ไม่ต้องลง story นะ ลงคลิปทีเดียว
ลงคลิปทีเดียว
โอเครู้เรื่องครับบายครับ
บ๊ายบายเอ้ยไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่ตบนาน
ยอมง่ายด้วย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ใครที่ยังไม่กินข้าวโปรดตื่นขึ้นมามากินข้าวกันนะฮะ เย้ เฮ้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 เข้ามาดิ เข้ามาดิเข้ามาดิ เฮ้ยตื่นทีอ่ะเหี้ย เฮ้ย
เฮ้ยตื่นแล้วเว้ยตื่นแล้วเว้ย Let's go เฮ้ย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  ยังนิ่งอยู่ เฮ้ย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 ทางด้านนี้ยังนิ่งอยู่ฮะ ตื่นเถอะไอ้เหี้ย
มาดิ
พอ เอ้าเป็นกูซะแล้ว
ไป ไป
อะไรครับเนี่ย
one two one เฮ้
อย่าตื่นนานพอแล้วเหนื่อย แรงก็เหลือ
มึงดูดิเวลากี่โมงเนี่ยหกโมง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้กลับ ตื่นแล้ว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 
ข้างบ้านตื่นมาแล้วกูว่าข้างบ้านตื่นมาแล้วแต่มึงไม่ตื่น
แม่นอนอิ่มเลยคนเดียวไอ้สัตว์หกโมงเช้า
เออเขาตื่นเขานั่งรอมึงกลับกันนี่รอนี่ด้วย
นี่ยังไม่ตื่น
ของมันดีเกินมา
เอาไปคลิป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 เดี๋ยวไอ้ไอ้น้องไปคลิปช่องอาร์ตเดี๋ยวให้อาร์ตถ่าย
อ่า
หน้าบ้าน
นี่ช่องอาร์ตเหรออ่ะเป็นตัวนี้เลยก็ได้เนี่ยอ่ะ
ตาตีมันหนีกันเลยนะ
หลับมาแบบเหนื่อยไหมไม่ไม่ตื่นมาพักผ่อนอะไรอย่างงี้บ้าง ผ่อนฮะ ออกกำลังกายอะไรครับเนี่ย
เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอโทษทุกคนที่ห่างหายไปนานนะฮะทุกคนแล้วก็ช่องอาร์ตก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ
ก็คือจะพยายามหาอะไรที่มัน real ๆที่แบบ real ๆแบบนี้ให้คนดูดู
ก็ที่บอกนะช่องอาร์ตกลับมาเหมือนเดิมนี่คืออะไรเหมือนเดิมช้าเหมือนเดิม
กลับมาลงคลิปเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งอะไรเนี่ย
เดือนละคลิปสด
อันนี้มันเกินสามเดือนแล้วสามเดือนสามเดือนคลิปหนึ่ง
เดี๋ยวลงทบไงเดี๋ยวลงทบไง
อ๋อ
ลงทบเลยเดี๋ยวว่าลงสามคลิปอาทิตย์หนึ่ง
อ่า
ลงหายไปสามเดือน
นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอาร์มด้วยนะครับโดมสวัสดี
นะครับวันนี้สวัสดีครับ
จบปะ
ไอ้โดมไปไหน
มาดิฮู ไป
ก็มาดิฮุกฮุกก็มาดิเงี้ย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 ฮุกฮุก ก็มาดิเงินไม่ทำอะไร เงี้ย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 
ไม่ใช่พวกกาตื่นอ่ะเดี๋ยว
ประกาศตื่นหน่อยเงิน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 
เหี้ย
ก็มาดิ พูดดิพูดดิพูดดิว่าช่องอาร์ตแก้มสำเร็จแล้วครับ
พูด
ครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับสำเร็จแล้วครับ
ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน
ช่องอาร์ตแกล้งสำเร็จแล้ว
เดี๋ยวเอางี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นขึ้นเป็นเหมือนเหมือนเกมที่เล่นเกม Street Fighter อ่ะ
กูล้างหน้า
แล้วขึ้นหน้าคนว่าคนไหนแบบโดนเราเล่นไปแล้วกากบาททิ้ง
ซึ่ง เล่นแล้ว
เรียบร้อย
ต่อไปก็ต้องเป็นกูสิ
ต่อไปจะเป็นแอลหรือเปล่า
ไม่คืออันนี้คือแป๊บนึงนะนี่คือตอนตอนตอนนี้ใช่ไหมมีแผงตัดต่ออยู่อันนี้คือหน้าทุกคนของ ซี ที พี House รวมพวกมึงด้วยไหม
รวมกูแหละกูช่องกูไม่รวม
รวมไหมเอาไอ้เหี้ย
รวม
ไอ้เหี้ย เออสมมติว่ารวมก็ต้องมีกูด้วยนะเด้อ
แล้วมีทุกคนแหละ
กูไม่บอกเอาจริงๆนะคลิปอาร์มแบบกูจะไม่เออกูจะกูกูจะไม่ไม่เหมือนใครนะ
กูอยากลงไปนอนในโดมแทนเลย
ใช่
กลัวหนักขึ้นนะ
รวมถึงคนตัดต่อด้วย
เอ้ามันก็รู้ดิ
มันก็
ไม่รู้วันถ่ายไง
ไม่รู้วันถ่ายไง
รู้วันตัด
เอาไหน
เออ
ไม่เป็นไรโกรธอะไรมาก
ท่านเป่าเลยไอ้เหี้ย
อันยองเซโย
เฮ้ยเขาเขาทำคนลบท่านเป่าเลย
หน้าแดงเลย
อ๋อ ไม่หาเจ็บด้วยเฮีย ด้วย
เอางี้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 ว่ะเอางี้ว่ะเวลาเวลาเราแกล้งใครเสร็จอะแล้วเราเราตบหัวเขาด้วย โอเคไปคิดวิธีไป
ก็ช่องอาร์ตนะครับก็ แกล้งคนสำเร็จแล้วแต่ว่าไออาร์ตไม่อยู่ไออาร์ตไม่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีภารกิจกับการแกล้งคนอื่นให้อาร์ตทำแทนเพราะว่าวันนี้อาร์ตไม่อยู่เพราะว่าอาร์ตไม่อยู่ก็เลยให้ต้องให้อาร์ตทำภารกิจอื่นแทนโอเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคลิปต่อไปเป็นใครที่โดนแกล้งหรือว่าจะเป็นอะไร
ครับผม
แบบเร็วๆแบบนี้ก็รอดูฮะตอนนี้ก็เก้าโมงเช้าแล้วดูนาฬิกา
ได้ครับ
ลุกขึ้นมานั่งเฉยๆก่อน
เดี๋ยวโซดาใส่ให้ เช้าแล้วดูนาฬิกา
ลุกขึ้นมานั่ง
อ่ะครับปิดคลิปนะครับหนึ่งสอง
กูอ่ะเดี๋ยว
เออเออที่มึงมันถูก
กูกูไม่เคย
เออทั้งหน่อยซ่า เออตั้งนี้ประมาณนี้เออหนึ่งหนึ่งสอง
เฮียครั้งแรกนะ เจ็บเหมือนกันนี่มา